สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเนี่ย นี่ก็มา มุกดาหาร มาดูพญานาค เป็นวันหยุดที่ คนเยอะเนี่ย รถเยอะมากแล้ว เยอะจริง จะพาไปดูพญานาคนะ มาถึงขึ้นขึ้นรถอีกบ่ เนี่ย อะไรฟรีเนี่ย เอ้าจอดฟรี เมื่อกี้เราจอดเสียตังค์นะเนี่ยแทนที่มีจอดฟรีด้วย พระองค์พระใหญ่ จอดฟรี เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ย ภู คนเยอะมากครับ โอ้คนเยอะมากเลย ใช้เกียร์ต่ำ รถเยอะครับรถเยอะต้องขึ้นรถ สองแถวเนี่ยขึ้นไปครับ คนเยอะครับเยอะเยอะเยอะจัด โอ้รถทัวร์ อู้ ดูคนครับ นี่เราขึ้นรถสองแถวครับ ป๊าด ได้ไปตอนไหนเนี่ย เนี่ยรอคิว โอ้ยไม่เอาเมสมาเลยอะ เมสล่ะ ตายแล้วเมสไม่ได้มาเลย ป๊าด ดูรถทัวร์เราไปก่อนนะ นี่ครับคน จะเราจะได้คิวไหนเนี่ย ถามผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ครับจะได้ขึ้นตอนไหนเนี่ยครับ <laughs> โอ้
เขาไม่ได้มีคิวนะนี่เขาแบบว่าให้แบบบึ้มๆเข้าไปเลย
ดูครับ ดุมๆเดินเข้ามาเลยใช่ไหม เดี๋ยวจะดุมๆเดินเข้าไป
ฮะ ตรงนี้ไม่มีน้ำเหรอ
ตายแล้ว คนเยอะมาก เยอะจริง
มันหยุดยาวไง
จะดูดีไหมกลับคืนไหม
หรือว่าจะไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาตอนเย็น
ที่อื่นมีที่ไหนอะ
ก็
ในตอนเย็นไม่ใช่เราจะอยู่ตรงริมโขง
ไม่ก็มันมันอยู่ใกล้ๆมุกดาหารไงตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆมุกดาหาร
ไปตรงไหนอีกอะ
ฮะ
ไปตรงไหนอีก
ก็จะมี
เดินเข้าไปไหมไปเดินไปเลย เดินเข้าไปเลยแม่
ก็ได้ว่าพี่ลงมาแล้ว
เดินดูก่อน
เหรอ
ไหนพี่พี่แม่
พี่แม็กไปซื้อน้ำ
มาตรงๆ
เอาไปก่อนเลย